โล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  ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะ นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับผมมาแปลกคลิปหายเลยวันเนี้ย <laughs> นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็อากาศดีนะครับอากาศเย็นนะครับบ้านพี่ก็อากาศเย็นแล้วนะครับผมส่วน อ่าไม่รู้บ้านน้องหนาวหรือยังนะครับผมหนาวกายหรือหนาวใจนะครับผม อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผม การโหลดแล้วก็การติดตั้งนะครับ Free Fire Advance นั่นเองนะครับผมก็มีอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลจาก
Chegou a hora,
ต่างประเทศมา แล้วนะครับผมว่าจะเข้าวันไหนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าพี่มีแจกเพชรแจกโค้ดกันด้วยนะครับแจกไม่เยอะแต่พี่แจกทุกคลิปนะครับผมนะ
solta o som.
แต่พี่มีแจกทุกคลิปเลยนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยว พี่ไปแจกเพชรก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวน้อง อยากได้เพชรกันแล้วนะครับพี่ก็เอาลิงก์นะครับคลิปที่ลงเมื่อวานเนาะอ่ามาสุ่มก็มีหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคอมเมนต์เราเริ่มสุ่มหมดเลยดีกว่านะครับผม คนแรกไม่ได้นะครับผม คนที่สอง คนที่สองอ่ะโอเคได้แล้วนะครับนี่เลยเป็นน้องคนนี้เลยนะครับชื่อเฟซมีแล้วก็สิ่งที่อยากได้คือผมอยากได้เพชรไปสุ่มของครับผมจัดไปนะครับน้องชาย อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ขอเข้าสู่ระบบก่อนละกัน อันนี้เรียบร้อยแล้วพี่ซื้อไว้แล้วนะครับผมพี่ก็แจกโชว์สลิปกันเลยนะจ๊ะ อ่ะจักรยานอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยมีคันเดียวเนี่ย อ่ะโอเค อ้าวชิบหายผิด อะไรวะเนี่ย สองงานอ่ะโอเคเข้าสู่ระบบไป ปั๊บอ่าเป็นน้องคนนี้เลยโหดจัดเย็ดแค่ เพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่กูเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมก็ ใครนะครับที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์อยู่เดียวเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูให้จบด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยว พี่มีอ่าอะไรล่ะเดี๋ยวแจกโค้ดคลิปหน้าแล้วกันนะครับแต่ต้องดูให้จบนะครับเพราะว่าพี่สอนการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยนะครับมั้ง <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยนะครับผมเข้ามาที่อ่า อะไรล่ะ Google ก่อนละกันนะในเบราว์เซอร์ในโทรศัพท์หรือว่าคอมก็ได้นะครับอันนี้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ อ่ะพิมพ์ไปเลย Google นะครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ไปแบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวพี่ไปแบบละเอียดเลย นะครับผม น้องๆจะได้เข้าใจนะครับน้องๆจะได้เข้าใจ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าอ่า เฮ้ยมา x x อะไรเนี่ย <laughs> นะครับ Free Fire นะครับเปลี่ยนภาษาก่อนละกัน อ่า Free Fire Advance นี่นะครับผมอ่านะครับหรือว่าใครจะพิมพ์ดาวน์โหลดต่อก็ได้นะครับผมว่าดาวน์โหลดอ่านี่เลยนะครับปั๊บก็จะเด้งมาแรกเลยนะครับนี่นะในโทรศัพท์และใน พี ซี เนี่ยก็เหมือนกันนะครับพี่ขอบอกว่าเหมือนกันเลยนะครับเรากดแรกไปเลยนะครับผม หน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ Free Fire Advanced Server Soft Server อ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะในส่วนปุ่มดาวน์โหลดนะครับก็จะอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้เขียวๆตรงนี้เลยนะครับนี่นะนะครับผมก็จะอยู่เขียวๆตรงนี้เลยนะอยู่ข้างล่างนะครับถ้าเรากดลิงก์เข้ามาแล้วจะอยู่ข้างล่างแล้วกดดาวน์โหลดไปหนึ่งทีนะครับผมปั๊บนะครับผมอ่ะก็จะกดดาวน์โหลดอีกทีนึงนะครับผมกดดาวน์โหลดอีกทีนึงก็อยู่ตรงนี้กดไปเลยปั๊บอ่ะนี่นะครับก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับเป็นอ่าไฟล์ดาวน์โหลดนะครับนี่เลยนะก็จะเป็น Free Fire Advance นะครับอ่าขนาดไฟล์เนี่ยก็อยู่ห้าร้อยหก อ่า ห้าร้อยหกจุดหกสอง เมกเมกนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ครึ่งกิกอะเอาง่ายๆครึ่งจิกนะครับก็ใครที่มีเน็ตไวๆหรือเชื่อม Wi-Fi อยู่ก็โหลดแป๊บเดียวนะครับอ่ะ เดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะพอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมาอยู่ในส่วนดาวน์โหลดเนาะ อ่ะในส่วนดาวน์โหลดนะครับผมเดี๋ยวพี่หาก่อนละกัน นะครับผมแกลเลอรี่นะครับดาวน์โหลด นะครับนี่หรือเปล่าวะน่าจะนี้แหละนะมาแล้วนะครับผมอ่ะจากนั้น อ่ะถ้าเราโหลด ถ้าเราเห็นแล้วนะครับเรากดไปหนึ่งทีเลยนะครับจากนั้นมันก็จะถามว่า กำลังจะปรับสภาพนะครับเรากดถัดไปเลยนะครับปั๊บนะครับผมอ่ะกดถัดไปนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม อ่าจากนั้นนะมันก็จะบอกว่าคุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันหรือไม่นะครับแอปพลิเคชันไม่ต้องการการเข้าถึงพิเศษใดๆนะเรากดตกติดตั้งไปเลยนะครับผมจากนั้นรอสักครู่นะครับผมเนาะจากนั้นก็รอสักครู่ในขั้นตอนนี้นะครับผมอ่า ทึบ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  <laughs> ทำไมโหลดนานอย่างเนี้ย โอ้เนาะอ่ะโอเคเสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นเรากดเสร็จไปก่อนเรามาดูก่อนว่ามันอยู่ในส่วนไหนนะครับผมอ่ารูปร่างเป็นยังไงนี่นะครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ Free Fire Advance นะครับก็คือ เท่าเท่าพี่ไปดูข้อมูลมานะครับก็คือน่าจะเดือนธันวานะครับที่เขาจะเปิดให้เล่นนะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมนี้นะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับแต่เขาพี่เห็นในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบห้านี่แหละนะครับยี่สิบห้าเดือนเดือนหน้านะครับเดือนธันวาคมนะเขาจะเปิดให้เล่นนะครับอันนี้พี่ก็รอเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับว่าจะเข้าเล่นได้ตอนไหนนะครับแล้วก็เปิดสมัครตอนไหนนั่นเองนะครับผมส่วนคลิปนี้พี่มาสอนดาวน์โหลดดาวน์โหลดค้างไว้เลยนะครับดาวน์โหลดไว้ในเครื่องเราเลยนะครับนี่นะครับผมเนาะก็ถ้าเราโหลดเสร็จเนี่ยมันจะมาหน้านี้เลยนะครับก็คือค้างอยู่หน้านี้เลยนะครับไม่ไปไหนนะครับผมก็คือตอนเนี้ยก็คือรอเวลาเปิดเท่านั้นเองนะถ้าเปิดปั๊บก็เล่นได้เลยนะครับมีอะไรอัปเดตมากมายเลยเดี๋ยวพี่จะ มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับใครที่รออัปเดตเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันเม้นแรกนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันแจกเพชรนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนกิจกรรมนะครับคืนนี้ เวลา เท่าที่พี่ไปดู เกม มานะครับผมน่าจะช่วงเช้านะครับสี่โมงหรือเที่ยงนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบเพชรนะครับก็จะมีรางวัลใหญ่เนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวกิจกรรมให้ดูนะครับแล้วก็จะสุ่มให้ดูเลยนะครับจะสุ่มให้ดูเลยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ลืมบอกเลยนะครับสำหรับใครที่ อ่าตามหานะครับชุด Asus นะครับชุด rare ที่สุดในเกมนะครับผมอ่ะชุด rare ที่สุดในเกมนะเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ชุด Asus นะครับผมนะเห็นหลายคนอยากได้เลยนะครับผม <laughs> เห็นหลายคนอยากได้เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับขั้นตอนแรกเนี่ย ให้มาคลิกลิงก์ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมพี่จะ อยู่ใต้อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอยู่ข้างล่างคลิปที่พี่ลงในคลิปนี้นะครับก็จะเขียนว่าเว็บสุ่ม Asus โคตร rare นะครับได้ง่ายมากนะครับก็กดลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะอ่ะกดไปหนึ่งทีปั๊บผมปุ๊บนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่มาจะมาสอนเลยจากนั้นเขาจะให้เราสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมเราก็ตั้งชื่อไปเลยอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างก่อนนะครับอันนี้เป็นชื่อพี่เลยละกันนะครับผมอันนี้ก็ ชื่อนามสกุลนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับผมเนาะ อ่ะ อันนี้พี่ก็ตั้งไปก่อนนะครับจากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผมพี่ก็ อ่าอันนี้รหัสผ่านเนาะเอาเสียงเอฟเฟกต์ ประทานโทษด้วยนะครับผมเสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ที่ตั้งเป็นตัวเลขนะครับผมจากนั้นอีเมลก็ เป็นอีเมลตัวเองเลยนะครับอีเมลตัวเองเลยเนาะอ่า ว้าว โอเค นะครับผมแล้วก็ อ่า ใส่อีเมลไปนะครับผม จากนั้นเบอร์โทรเราใส่เบอร์โทรไปเลยนะครับโอ้โหเสียงเอฟเฟกต์ลั่นแน่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะโอเค <laughs> แล้วกดยืนยันไปเลยนะครับผมปึ๊บนะครับผมอ่ะ เอา อะไรวะนี่ <laughs> อ่ะพอสมัครเสร็จนะครับเดี๋ยวพี่เชื่อมต่อ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่า ใครสมัครก็อยากสมัครก็สมัครไปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เชื่อมต่อ Facebook จะได้ง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็เป็น Facebook พี่เลยนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราเข้ามาที่หน้าแรกกันก่อนเลยนะครับเอาเข้ามาที่หน้าแรกปั๊บนะก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับแต่เรามาเลือกตรงนี้นะครับสุ่มของรางวัลนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผม Spin Free Fire นะครับสุ่มโค้ด เสื้อ Asus นะครับกดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนการสุ่มนะครับผมการสุ่มเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบ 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 สิบหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ก็จะน่าจะสิบเครดิตนะครับสิบเครดิตเนาะตอนนี้พี่ก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าพี่มาบอกนะครับผมว่าออกง่ายมากๆนะครับผมคลิปหน้าอาจจะมา ทำคลิป สุ่มนะครับสุ่มเอาเสื้อ Asus เอาให้ได้เลยนะครับผมอ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับก็คืออ่าวิธีเล่นนะครับผมจำนวนเพชรที่ได้นะครับผมเป็นบัตร Garena ค่ะนำไปเติมในเว็บได้เลยนะคะผมอ่านี่เลยนะครับก็คือตอนนี้นะคือคือ สินค้าหมดนะครับผมของที่ได้แทนเนี่ยก็เป็นอ่าหนึ่งหมื่นสองพัน เครดิตนะครับหรือ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่ เพชรแทนนะครับผมโอ้โห โคตรเยอะนะครับผมนะหรือว่าจะมีวิธีหนึ่งนะอันนี้ก็แล้วแต่ จี เอ็ม เอ้ยอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่อ่าทางแฟนเพจนะครับเว็บนี้นะครับก็คือจะแจกอีกแบบนึงก็จะแจกเป็นรหัสนะครับแจกเป็นรหัสที่มีชุด Asus อยู่ในรหัสนั่นเองนะครับผมพี่บอกเลยการันตีได้เลยออกโคตรง่ายเลยนะครับได้ไปหลายคนแล้วนะครับผมได้ไปหลายคนแล้วนะครับผมน้องๆไปหาดูช่องอื่นได้เลยนะครับได้ง่ายแล้วก็ออกไวด้วยนะครับได้จริงนะครับไม่เกลือแน่นอนนะครับพี่การันตีเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนอย่างอื่นก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนสุ่มของรางวัลเนี่ยนะครับผมพี่บอกเลยนะครับมีเกมมากมายเลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นท่าทางปักธงนะครับผมอู้เป็นกองสุ่มสกายเมก็มีนะครับผมโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับแล้วพี่บอกว่าดีกว่าทุกเว็บเลยนะครับสำหรับเว็บวิบวับนะครับผมสุดๆจริงๆนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ เว็บวิบวับนะครับก็อย่าลืมกดลิงก์ที่พี่บอกด้วยนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญต้องดูคลิปนี้จบนั่นเองนะครับผมส่วน
Chihuahua, Sopso.
Free Fire Advance เดี๋ยวพี่มาอัปเดตอีกทีนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ